สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการซีลถุงสุญญากาศนะครับ โดยใช้น้ำ เพื่อเป็นการถนอมอาหาร หรือไม่ก็เป็นการ ไล่อากาศออกจากถุงครับไม่ว่าการจะเป็นแพ็คผักการแพ็ค ปลาร้าหรือก็การแพ็คหมูแพ็คเนื้อ แต่นี้ผมจะเอามาใช้กับการ หมักอาหารสัตว์นะครับ อันนี้ก็ผมก็เป็นก็ ต้นกล้วยหมัก ต้นกล้วยหยวกกล้วยสับหมักไว้เพื่อจะเป็น อาหารสัตว์เลี้ยงสำหรับเลี้ยงไก่นะครับ แต่ผมก็ ถ้าใครมีถังผมก็แนะนำใส่ถังก็ได้ ถ้าเป็นถุงซองเล็กๆสำหรับซีลพวกอาหาร ซองเล็กก็ใช้ถังซีลแต่อันนี้ผม ก็มีบ่อบาดาลอยู่ใกล้พอดีวิทน้ำพอดีผมก็เลยเห็นผมก็เลยจะใช้ ตัวนี้เป็นตัวซีลสุญญากาศเพื่อไล่อากาศออกจากถุงนะครับ เดี๋ยวผมมาดูวิธีการซีลถุงกัน แนะนำครับแล้วก็ถุงแช่ไปในน้ำนะครับดูนะครับ นะครับ เอาถุงแช่ไปในน้ำเลยนะครับ ถุงก็เริ่มหดตัวแล้วนะครับผมแล้วก็เปิดให้อากาศออกมาหน่อย นะครับ ผมก็จะกดถุงลงไปในน้ำเลยนะครับ นี่ครับ อากาศก็เริ่มออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับถุงเริ่มแฟบเริ่มก่อยึดติดกับ นี่นะครับ แต่นี้เป็นถุงใหญ่ครับพอดีผมถ่ายทำคนเดียวผมก็เลยทำช้าหน่อย ถ้ามีคนถ่ายให้ผมก็จะเอา กดสองมือได้เลย เราก็จะมาเปิดปากถุงหรือแง้มปากถุงไปด้วยครับ เพื่อไล่ให้อากาศมัน ขึ้นออกมาด้านบนนะครับผม นี่ครับ นี่ผมก็จะทำยากหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำคนเดียว แต่ถุงเริ่มแฟบแล้วเห็นไหมครับนี่ครับ เริ่มแฟบเริ่มรัดตัวแล้วเห็นไหมครับ กดอีกสักรอบสองรอบนะครับ พยายามอย่าให้ น้ำมันเข้าไปสวนไปในถุงครับ ถุงเริ่มแฟบแล้วเห็นไหมครับผม